แค่ต้องขยับ
ไม่ค่ะ เขาให้เรา rank fruits pear ค่ะ ลูกแพรเราชอบไหมคะ
ไม่ชอบ
ไม่ชอบเลย1 ถึง 10เท่าไหร่ดีคะ
1 ถึง 10
อืม อุ้ย
10 10
10เลย Bye pear อันนี้คืออะไรคะ โกโก้ น้อง น้องเมียไม่ชอบช็อกโกแลตใช่ไหมคะ แต่10นี่คือน้องเลือกไปแล้ว งั้น9ได้ไหมคะ
เออ1
1ชอบมากนะคะ
ไม่
ไม่ชอบมากมาก 9โอเคค่ะ
9
อันต่อไปคือขนุนค่ะ น้องเคยทานขนุนไหมคะ
8
8ไม่ชอบ ตั้งแต่มานี้ยังไม่ชอบสักอย่างนะคะ Papaya มะละกอค่ะ
7
โอเคมะละกอ7ถ้าเกิดเลือกได้ทุกอย่างคือ10ถูกไหมคะ Mango. Do you like mango?
6
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะคือ apples. Do you like apple?
No.
Five.
Five.
Fine. ชอบสักอันไหมคะ ตั้งแต่เลือกมาเนี่ย
ไม่
I know this is น้อยหน่าค่ะ
น้อยหน่า
น้อยหน่าเคยทานน้อยหน่าไหม
I don't like it.
You might like it though.
Four. No,
สาวน้อยคนนี้ไม่เปิดใจลุยนะเนี่ย
four.
Oranges. You like น้ำส้ม Number one.
Number one.
Okay, number one. I think that's probably the only thing that you like. ถั่ว cashew nuts ค่ะน้องชอบถั่วไหมลูก
Three. Three.
โอเค ไม่ชอบอะไรเลยแล้ว Blueberries. Do you like blueberries?
Two.
Those ไม่ชอบเหรอคะ
No. I don't like one.
<laughs> I don't like fruits เมียบอก I don't like fruits. I don't like sweet things ใช่ไหม
Yeah.